คุณผู้ชมครับบางครั้งเนี่ยไอการที่มันปวดฉี่แล้วมันอั้นไว้ไม่ไหวเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะบางคนบอกว่าอั้นฉี่ยังงั้น
ค่ะ <laughs>
อั้นง่ายกว่าอั้นอึใช่ไหม
อ่า อันอี <laughs> เออเออ
เออนะอั้นฉี่ยังอั้น ง่ายกว่าอั้นอึถูกไหม
มันก็แล้วแต่นะ อันไหนมันจู่โจมมากว่ากัน ถ้าเกิดอั้นอึเนี่ย สมมติว่าสมมติเราท้องเสียเงี้ยมันอั้นยากนะคุณปิ๊กเออ
อั้นไม่อยู่เหมือนกันนะฮะแต่สาวคนนี้ครับชุดแดงนะเหมือนกับว่าอั้นฉี่ไม่อยู่นะฮะต้องหาที่แล้วนะฮะแล้วก็ไปฉี่อยู่ที่นั่งหน้าร้านขายแบตเตอรี่รถยนต์คุณผู้ชมครับไปดูภาพกันนิดนึงครับ
ค่ะ
โอ้โห นี่นั่งฉี่กันอยู่หน้าร้านแบบนี้เลยนะครับและชุดของเธอเป็นชุดแบบแนว bodysuit ด้วยสิ
โอ้เดี๋ยวนะ คุณปิ๊กข่าวทำนองนี้มีให้เห็นกันเยอะเนอะ
วันก่อนก็ไป
หน้าโชว์รูม
ไปอึหน้าโชว์รูมใช่ไหม
อ่าแล้วก็มีนักวิ่งอีก
วันนี้ นี่ครับนี่นั่งฉี่กันแบบนี้เลยแล้วชุด bodysuit ของผู้หญิงอ่ะนึกออกไหมว่ามันมันเปิดมันถลกไม่ได้อ่ะ
มันยาก เออ
มันต้องแบบว่ามันต้องรูดตั้งแต่เสื้อข้างบนลงไปใช่ป่ะ
แล้วบางครั้งนะ bodysuit อะซิปมันอยู่ด้านหลังรูดเองก็ไม่ได้อีก
โอ้นี่เขายังรูดเองได้ครับผู้หญิงคนนี้แต่รูดลงมาปุ๊บเนี่ยมันก็โป๊เลยสิ นี่ครับนั่งฉี่อยู่ตรงนี้ครับแต่ดูเหมือนเป็นคนเมานะ ยืนโซเซไปมาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ลูดชุดลงมาฉี่แบบนี้แบบไม่แคร์สายตาผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆนั้นเลยทีเดียวนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านขายแบตเตอรี่รถนะครับอยู่ริมถนนหัวหินห้วยมงคลที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่คลิปนี้มาลงในเพจ Facebook Social Hunter สองพันยี่สิบเอ็ด ครับบอกว่านี่เมื่อคนสวยชุดแดงปวดเยี่ยวนะ <laughs> เขาก็บอกว่านี่คนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยทีเดียวนะครับบางคนบอกว่าโอ้โหนี่กล้ามากนะสุดจริงๆเลยนะเนี่ยแล้วดูท่าทางที่เธอนั่งฉี่สิดูสบายใจเหลือเกินครับ บางคนก็แซวบอกว่านี่ของดีของดีของดีนะร้านพี่เงินทองกำลังไหลเข้าร้านแล้วแหละแบบนี้แม่ก่อนเงินทองจะไหลนี่ฉี่มันน่าจะไหลเข้าร้านก่อนแล้วนะถูกไหมฮะเอาตามกฎหมายคุณผู้ชมครับเอาจริงๆเนี่ยอย่าไปฉี่ซีซัวตามข้างถนนนะครับมันมีความผิดพรบรักษาความสะอาดนะ
อ่า อืม ค่ะ
โทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับหรือถ้าสมมติว่าไปทำให้ใครเดือดร้อนจะมีความผิดตามกฎหมายอาญานะ ระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะครับ
โอ้ยข่าวทำนองนี้มันบ่อยเหลือเกินเนาะ